พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
นี่คือทุกขัง ทำไมจะแก้ล่ะเราต้องรู้ความเปลี่ยนแปลงจากอนิจจังความไม่เที่ยงนั่นเนี่ยมันเป็นทุกข์ หาเหตุที่ทุกข์ก็คือเจริญกรรมฐานหาเหตุที่มา ทุกข์หนอเสียใจหนอ เสียใจหนอเดี๋ยวอนิจจังก็จะมาโผล่ให้เราทราบอย่าไปทุกข์เลยมันเปลี่ยนแปลงอย่างนี้แหละ มันภาวะของมันเป็นอย่างนี้ สภาพมันเป็นอย่างนี้ มันไม่แน่นอนในชีวิตเลย จึงต้องกำหนดจิตที่ลิ้นปี่ว่าทุกข์หนอ เสียใจหนอ เสียใจหนอปัญญาเกิดเป็นหลักปฏิบัติ คือมรรคแปด ศีลก็เกิดขึ้นละ ได้แก่สติ สติสัมปชัญญะปัปพะเรียกว่าสมาธิบำเพ็ญจิตภาวนา เขาจะออกตีคอมพิวเตอร์มาบอกเราอย่าเสียใจเรื่องนี้เลย แก้ไม่ได้หรอกมันเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆมันเปลี่ยนไปตามภาวะเรื่อยๆเลย อะไรจะแก้ได้ ต้องหาเหตุที่มาทุกเรื่องอะไรก็แก้ตรงนั้น แก้ตรงเหตุที่มันเกิดขึ้น จึงต้องกำหนดกรรมฐานสติปัฏฐานสี่เป็นการที่มาของทุกข์ เรียกว่าทุกขัง เกิดขึ้นแก่ตัวเราแล้วนะ แล้วเราจะเอาทุกข์มาใส่จิตใจไว้ให้ลำบากอกลำบากใจประการใด มันจะมืดมนอนาทรร้อนจิตโยมจะไม่พบอนัตตา ความปลอดภัยและศูนย์โยด้วยกิเลสนานาประการ มันจะไม่มีตรงนั้นเลย มีแต่ความทุกข์ หาความสุขไม่ได้เลย
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง